วันนี้ก็จะมาอธิบาย OSI Model ยกตัวอย่างโปรโตคอลแต่ละ layer แล้วก็อธิบายความแตกต่างระหว่าง TCP กับ UDP แล้วก็เหตุใด HTTPS จึงปลอดภัยกว่า HTTP yeah คลิปที่แล้วไม่ไหวง่วงนอนก็เลยพูดเสียงเบา ตอนนี้ดีดแล้ว โอเคมาดูที่ OSI Model ก่อน OSI Model 7 Layer นี่นะ <coughs> แคปรูปเลย นี่นะ เขียนได้ด้วยนะ OSI Model หน้าที่คือมันจะมีระหว่าง Client Side แล้วก็ Server Side นะ แล้ว Layer 7 เนี่ย คือแอปพลิเคชันตรงนี้ แล้วก็ Layer 6 5 4 3 2 1 ลงไปก็คือ แถวนี้ทั้งหมด อันนี้เป็น Client Side นะ แล้วทีนี้คือมันก็เหมือนอะไรอะ dropship อะก็คือมี Client Client ก็คืออะไร พ่อค้า แล้วก็ OSI Model เนี่ย เป็นขนส่ง แล้ว Server Side คืออะไร Server Side ก็คือคนซื้อแหละ มันจะแบบไปประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มันมี repeat ด้วยนะ ก็คือ สมมุติว่า Client เนี่ย จะส่งให้เซิร์ฟเวอร์ใช่ปะ Client มันก็จะลงมา ถึง layer 1แล้วก็อะไรอะ แล้วก็ไปจาก layer 1ถึง server side แล้วถ้า server side ส่งให้ client นะก็มันก็จะลงไปจาก เดี๋ยว ก็มันก็จะลงไปจาก layer 7ไปจนถึง layer 1แล้วก็พอถึง client ก็จาก layer 1ไปถึง layer 7นี่คือ repeat OSI Model คือมันจะมาคั่นกลางระหว่างส่ง Client เนี่ย ส่ง Client ถึงเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าส่งเซิร์ฟเวอร์ถึง Client แล้ว Cloudflare Cloudflare มันจะอยู่ตรงไหนวะลืม Cloudflare มันน่าจะอยู่ก่อนเข้านะ ประมาณนี้ Cloudflare เหมือนตมอ่ะตมถ้าสมมุติว่าอย่างกรณี Net2 อันเนี้ย คุณใช้ไม่ได้ใช่ไหม คือมันโดนบล็อกเว้ย คุณก็แค่ไปใช้ Cloudflare มันก็จะมาตมตรงนี้ แล้วมันก็จะให้คุณเข้าเว็บได้จบ คุณแค่ไปใช้ Cloudflare Cloudflare มันก็จะอยู่สองอันนี้ อยู่ระหว่างสองอันนี้ Cloudflare จบเรื่อง OSI Model <coughs> แล้วก็อธิบายโปรโตคอลแต่ละ layer ถ้าผมบอกผิดยังไงรบกวนบอกผมเลยนะ โปรโตคอล7 layer นี่อ่ะ เจอแล้ว นี่นะ อธิบายแบบรวดเร็วนะ Application Layer 7 ใช่ไหม Layer 7 แล้วก็ไป Layer 1 ถูกไหมวะ เว็บเมื่อกี้หายไปไหนอ่ะ OSI เนี่ย เหมือนกันไหม Layer 7 อันนี้ Layer 7 6 5 4 3 2 1 แอปพลิเคชันคืออะไร แอปพลิเคชันคือจาก Client Side ลงมา Layer 7 คืออะไร ก็คือพวก HTTP โปรโตคอล อันนี้เรียกว่าโปรโตคอล <coughs> โปรโตคอล HTTP FTP แล้วก็ที่สำคัญคือ HTTP FT อะไรวะเนี่ย FTP SSH DNS อันนี้ต้องจำนะ นี่โปรโตคอล 4 ตัวนี้ต้องจำในแอปพลิเคชัน ถ้าถามว่ามันคืออะไรอ่ะ คืออะไร ไอ้ HTTP เนี่ย มันจะมี2อันใช่ไหม มี HTTPS ด้วย อันเนี้ย ไม่ดี เป็น HTTP ที่ไม่ secure อันนี้เป็น HTTP ที่ secure แค่นี้ แล้ว FTP ก็คือโปรโตคอลส่งไฟล์กัน เช่น FileZilla แต่ว่าผม ยังดัก traffic FileZilla ไม่ได้ มันติดอะไรก็ไม่รู้ มันกลายเป็นโปรโตคอลอะไรไม่รู้ ผมถึงยังไม่มาทำให้ดู SSH ในความเข้าใจของผมนะ มันก็เป็นเหมือน private key อะ DNS ก็คือ domain DNS เคยได้ยินไหม DNS server คืออะไร ก็นี่อ่ะ google.com อันเนี้ยคือ DNS แต่ว่าผมยังไม่เจาะลึกนะ ค่อยมาเจาะลึกในคอร์ส อันเนี้ยคือ DNS DNS เราจะเปิดกี่เซิร์ฟเวอร์ก็ได้ แต่ว่าขอให้มันอยู่ใน limit ต่อมาขั้นตอนของ Client ใช่ไหม นี่ Layer 5 Pen Test ก็คืออะไร Pen Test ก็คือ เอาโปรโตคอลพวกเนี้ย มา Pen Test แล้วก็ ต่อไปคืออะไร อันที่ 5 Session Session ก็พวกส่ง API ระหว่าง Client ส่ง API ให้ Client ไปส่งเซิร์ฟเวอร์ ผมก็อธิบายตามความเข้าใจของผมอะ Transport TCP UDP TCP UDP คืออะไร คุณมาดู TCP T TCP UDP มีม อันนี้ดูง่ายกว่า ถ้าเป็นมีมเนี่ย คุณนึกออกไหม นึกภาพออกไหม เดี๋ยวหาอีกอันนึงให้ดู เนี่ย ก็คือ TCP อ่ะ มันก็คือจะเป็นเหมือนกิริยาที่ไม่เปลี่ยนเลย ก็คือเราดื่มน้ำปกติ แต่ว่า UDP เนี่ย ก็คือมันจะ เหมือนมันจะเปลี่ยนอะ เข้าใจปะ เปลี่ยน แล้วไว้ค่อยมาลงลึกในคอร์สก็ได้ คุณจะเข้าใจไอเนี่ย แต่ว่าผมก็ต้องอธิบายอยู่ดีอะ ก็คือ TCP เนี่ย มันค่อนข้างที่จะลงลึกแหละ ก็คือเหมือนเป็นโปรโตคอลที่แบบ ไม่เปลี่ยนอะ เป็นค่า default คือค่าคงที่ ส่วน UDP เนี่ย คือมันจะเปลี่ยนแบบส่งข้อมูลอะไรก็ได้อะสมมุติ คุณส่ง TCP คือสมมุติคุณส่ง message มา คือมันก็ต้องเป๊ะถูกไหม API อะไรต้องเป๊ะ เพราะว่า message ข้อความมันต้องเป๊ะทุกอย่าง ส่วน UDP เนี่ย มันก็คือ เดี๋ยวนะกูเริ่มเบลอแล้ว มันก็คือ traffic ไม่ใช่ มันคือโปรโตคอลที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ ไม่ได้เป็นค่าคงที่อะ Network Packet Network Packet Layer ไหนวะเนี่ย Layer 3คือ Network ก็เช็ค IP ตัวเองอะ Data Link อะไรอีกเนี่ย อินเทอร์เน็ต ก็ดูที่อันนี้ไม่ค่อยสำคัญ อันนี้ก็คือฟิสิกส์ละ layer สุดท้ายของ Client คือฟิสิกส์ ก็คือเช่น wireless คุณอะ แล้วก็พอมันไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วเซิร์ฟเวอร์จะส่งกลับมายังไง ก็เซิร์ฟเวอร์ก็ส่งจากขึ้นล่างมาบนเนี่ย แล้วมีอะไรอีกอะ บอกไปหมดแล้ว โอเค จบคลิป